รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ผมนายทนงศักดิ์ กาบปินะ เจ้าที่ศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทย บริเวณชายแดนจังหวัดเชียงราย ครับ วันนี้ผมก็จะมาถ่ายทำองค์ความรู้ในเรื่องของการเลี้ยงไก่พันไข่วิถีพอเพียง โดยมีคุณครูบุญประทีปปัญจลักษณ์นะครับ เป็นเจ้าของฐานการเรียนรู้ ตรงนี้และถ่ายทอดความรู้ เรามีวิธีการผสมอาหารอย่างไร และมีวิธีการยังไงให้ไก่พันไข่ที่เลี้ยงแบบออมสินนะครับ เราเลี้ยงไม่ต้องเยอะ ได้วันเก้าฟองสิบฟอง แล้วเราคิดดูคูณหนึ่งเดือนเราจะได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ด้วยกันกับครูบุญประทีปปัจจลักษณ์ครับ เชิญครับ อันนี้เป็นไก่ ไก่พันไข่นะครับ สูตรอาหารนี่คือ ทางคุณหมูเขาผสมเองนะครับ ส่วนผสมเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ตรงหน้าจอนะครับ ว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ แต่สิ่งที่เห็นก็คือเราผสมแล้วก็ทำสูตรอาหาร เพื่อที่จะให้ไก่มันไข่ดีนะครับ อันนี้เราสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ที่ศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทยบริเวณชายแดนจังหวัดเชียงรายนะครับ ดูไก่ก็สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ เดี๋ยวคุณหมูลองเก็บไข่ที่มันไข่ให้ดูหน่อยนะครับ
ใช่นี่กัน
ถือขึ้นมาครับ อ๋อ สวยงามเลยนะครับ เราทำเป็นออมสินเนาะคุณหมูเนาะ
ครับ
ทำเป็นออมสิน อย่าเลี้ยงเยอะนะครับ เลี้ยงประมาณสักห้าตัวสิบตัว เราไม่ได้เป็นธุรกิจใหญ่โต
อันนี้สิบสามตัวครับ
ตอนนี้สิบสามตัวใช่ไหมครับ โอเคครับ ครับ ไอ้ข้อคอกทั้งสองอันนี้ ถ้าเราเลี้ยงเป็นออมสินเราจะใช้ประมาณกี่ตัวครับ
ก็ประมาณถ้าพูดถึงก็ประมาณสักเจ็ดแปดตัวก็ได้ไม่ต้องเยอะครับถ้าเยอะมันก็เครียดเนาะ
แล้วแล้ว concept ที่เราทำเป็นคอกคล้ายๆคอกหมูหลุมนี่คือเราจะได้อะไรจากตรงนี้บ้างครับ
อ่าได้มูลนะครับได้ ได้ปุ๋ยเหรอได้ปุ๋ยครับได้ปุ๋ย
ได้ปุ๋ย แล้วอาหารที่ผสมมีส่วนผสมอะไรบ้างครับ
เอ่อที่ผมผสมนะครับก็มีพวกลำละเอียดหนึ่งลำละเอียด
ครับ
สองวิตามินนะครับวิตามิน
ครับ
ซีนะครับวิตามินซีที่เป็น เป็นผงนะครับเป็นผงแล้วก็เป็นเกลือนะครับ
อ๋อ
เกลือแล้วก็เป็นพวกกากถั่วเหลืองเป็นพวกข้าวโพด แล้วก็เป็นอาหารไก่นิดหน่อยครับเป็นอาหาร
อ๋อ อันนี้มันจะทำให้ต้นทุนเราลดลงใช่ไหมครับ
อาหารไก่ ครับใช่ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าเราให้อาหารไก่พันไข่ล้วนๆมันแพงเนาะ
ใช่และอีกอย่างหนึ่งก็เป็นพวก ข้าวที่ ข้าวที่เรา กินไม่หมดนะครับหรือพวกไอ้เศษข้าวอะมัน
มาผสมให้มันด้วยใช่ไหมครับ
มาผสมให้มันด้วยครับ
แล้วอาหารหมักให้มันกินด้วยเปล่าครับ
อาหารหมักนี่ ผมจะเอาอาหารหมักจากต้นกล้วยนะครับส่วนมากแต่ว่า ช่วงนี้ก็งดไว้ก่อนแล้วก็ ถ้าถ้าถ้ามันจะให้มันไข่ดีก็ต้องบำรุงพวก เอ่อข้าวโพดนะครับข้าวโพดและพวกที่
อ๋อ
ข้าวโพดมันจะให้น้ำหนักใช่ไหมครับอ่าน้ำหนักไก่ไม่ลดนะครับแล้วก็
ครับ สิบ ทั้งหมดสองข้อนี้สิบสามตัวนี้เฉลี่ยวันหนึ่งเราได้ประมาณกี่ฟองครับ
อ่าเฉลี่ยแล้วก็ประมาณแปดถึงเก้าฟองนะครับแปดถึงเก้า
โอ้สบายเลยเนาะ
ครับสบายครับ
เป็นออมสินใช่ไหมครับอย่างนี้
ครับ ครับ
คอนเซปต์ของเราทำเป็นออมสินเนาะ
ใช่
โอเคสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ที่
แล้วแล้วก็ไข่เราไม่ไม่มี
อ๋อมาใกล้ๆหน่อยครับขอขอดูใกล้ๆนะครับ
เอ่อไข่เรา ไม่มีสารเร่งให้แดงนะครับ
โอ้สวยงามเนาะฟองใหญ่เหมือนกัน
เป็นธรรมชาตินะครับธรรมชาติ
ข้างในสีแดงสวยไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
เปลือกบางไหม
สุดยอดครับสุดยอด
เปลือกไม่บางเนาะ
ไก่ก็ไม่เครียดด้วยครับถ้าปล่อยอย่างนี้ไก่ไม่เครียดนะครับไม่ไก่ไม่เครียด
อ๋อ โอเคสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ที่ฐานอะไรนะครับชื่อฐาน
ครับผมฐานการเลี้ยงสัตว์ตามวิถีพอเพียงนะครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
พอเพียงจริงๆนะครับมีเท่านี้
ครับครับ ขอบครับ เหตุผลที่เปิดเพลงตรงเนี้ยทั้งวันทั้งคืนนี่เพราะอะไรครับ
เอ่อเพราะอย่างแรกคือไม่ให้ไก่มันเครียดครับไก่มันเครียดแล้วก็
อืม
ไม่ให้มันตกใจง่ายถ้าตกใจปุ๊บมันไม่ไข่เลยนะครับมันต้อง
โอ้ชะงักเลยใช่ไหมครับ
เออใช่ใช่ครับต้อง นะครับแล้วก็อีกอย่างก็ เดี๋ยวเนาะถ้าถ้าเราฟังเพลงอะอารมณ์มันก็ดีนะครับเนาะเดี๋ยวเนาะเนาะ
ทำให้มันไข่ดกด้วยเนาะ
อ่าใช่ไข่ดกด้วยครับ
โอเคครับครับเป็นวิทยาทานเนาะ
ครับผม
ครับผม คืออะไรครับคุณหมู
กากถั่วเหลืองครับกากถั่วเหลือง
มันมีคุณสมบัติใส่ไปแล้วเพื่อ
เอ่ออันนี้เป็น ได้เพิ่มวิตามินนะครับเป็นวิตามินเนาะเป็นพวก เพิ่มอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะไอ
ให้ไก่ไข่ดีใช่ไหม
ก็ประมาณนั้นครับให้โปรตีนสำหรับให้มันนะครับนะ
เสริมโครงสร้างให้ด้วยเนาะ
ประมาณ ครับครับใช่ครับ
โอเคครับ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ครับอันนี้อันนี้เป็น
เกลือครับเกลือครับเกลือเกลือป่นนะครับเกลือที่
เกลือธรรมดาใช่ไหม ส่วน
คนเรากินนะครับ
อัตราส่วนนี้เดี๋ยวเราค่อยใส่ลงไปในหน้าจอเนาะว่าเท่าไหร่
ใช่ใช่แล้ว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 แต่ความเหมาะสมนะครับแล้วแต่ความเหมาะสม
อืม โอเค
นะครับเพราะบางครั้งไก่เรา
นี่ เกลือไปช่วยอะไรบ้างครับ
เออก็ น่าจะเป็นช่วยให้เปลือกมัน
เปลือกมันหนาขึ้นแข็งขึ้น
เออแข็งขึ้นนะครับเนาะแล้วก็
ไม่แตกง่ายเนาะ
เหมือน ใช่เหมือนคนเรากินไอโอดีนเนาะให้มัน
อืม ช่วย
ไข่มีรสชาติที่
อร่อยด้วย
นัวขึ้นอะไรประมาณเนี้ยครับเนาะ
ครับผมครับตัวต่อไปตัวนี้
หรือว่าเขาเรียกว่าพรีมิกครับพรีมิก
ตัวนี้คือเรียกว่าฟรีมิกเนาะฟรีมิกฟรีมิก
พรีมิกพรีมิกครับผมพรีมิก
เป็นวิตามินซี
ครับเป็นวิตามิน
บำรุงร่างกาย
อ่าครับเป็นวิตามิน
โอเคตัวนี้ฟรีมิกเนาะ
พรีมิกพรีมิกครับ
ครับ อันนี้เป็นลำละเอียดธรรมดาที่แต่เป็นที่เป็นสีมาจากโรงสีเนาะ
ครับใช่ครับใช่
มีลำติดมาด้วยเนาะ
ใช่ครับ
อืม อันนี้ก็ช่วยลดรายจ่ายเนาะ
ครับครับ
เพราะว่าถ้าเราให้อาหารร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ไหวใช่ไหมครับ
ครับครับ ใช่ครับ
โอเคตัวต่อไป อันนี้คืออาหารไก่ไข่
อ่าสำหรับไก่ไข่ครับซึ่งมีส่วนผสมข้าวโพดด้วย
แล้วผสมข้าวโพด อ๋อ เอาทั้งหมดนี่ มาใส่รวมกันแล้วแล้วก็ค่อยให้มันกิน
ก็อ่าคลุกคลุกเคล้าเข้ากันแล้วก็ ให้
อัตราส่วนการใส่นี่เดี๋ยวเราเราขึ้นให้เนาะ
แล้ว แล้วแล้วก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ไก่เราเยอะเราในคอก
อ๋อเราก็ลดตามส่วนใช่ไหม
อ่าเราลดตามส่วนใช่ครับใช่ครับ
โอเค แต่เดี๋ยวยังไงเราจะขึ้นให้ส่วนส่วนส่วนที่เป็นแรกๆมันเลยเนาะ
ครับผมครับ
แล้วเราค่อยไปปรับตามนั้นนะครับ
ครับ
เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งโอเค
เดี๋ยวเอากัน
อันนี้คือปลาป่นใช่ไหมครับ
ครับปลาป่นอ่านี่คือเป็นแคลเซียมอย่างดีเลยนะครับแคลเซียมดี
อ๋อ ถึงว่าไก่ไก่ที่มันปล่อยอย่างนี้มันอารมณ์ดีเนาะ
อืม ครับ
โอเคปลาป่น
อาหารครบครับอาหารครบ
ไก่พวกนี้ได้กินห้าโมงห้าหมูครบเนาะ <laughs> โอเคครับโอเคโอเค
ห้าหมู่ <laughs> ห้าหมู่นะครับ
ไอตัวนี้คือคืออะไรครับ
เอ่ออาหารหมักจากต้นกล้วยครับต้นกล้วยนะครับ
คุณหมูใช้เวลาหมักกี่วันครับ
โอ้ถ้าพูดถึงว่าหมัก ประมาณเจ็ดวันนะครับเจ็ดวันนะครับ
เจ็ดวัน
ใส่อะไรบ้าง
มีมีอะไรบ้างครับ
อ่าต้นกล้วยถ้า ถ้าสูตรของมันก็ต้นกล้วยหนึ่งร้อยกิโลนะครับ
ครับ
กากน้ำตาลสี่กิโลนะครับเกลือเม็ดหรือเกลือแกงบ้านเรานะครับสองกิโลนะครับคนให้เข้ากันนะครับแล้วก็หมักไว้เจ็ดวัน
ครับ อันนี้เลี้ยงได้ทั้งไก่พื้นบ้าน
อ่าไก่ชนใช้ได้ได้
ไก่ทุกอย่าง ไก่ชนได้หมดเนาะ แล้วที่สำคัญตอนนี้เรามาช่วยลดรายจ่ายเรื่องของไก่พันไข่ด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคนี่เป็นองค์ประกอบหนึ่งเนาะ
ถ้า อ่าถ้าถ้าเป็นไก่นะครับเราต้องสับให้ละเอียดก่อนนะ
ลองลองลองพลิกให้ดูหน่อยครับ
ต้องสับให้ละเอียดนะ
อันนี้ที่ขาวๆคือจุลินทรีย์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับจุลินทรีย์
อุ้ยสีเหลืองสวยมากเลย
หอมนะครับถ้าหมักได้ที่มันจะมีกลิ่นหอมเนาะนะครับ
อืมหอมจริงครับหอมหอม
อ่าหอมนะครับ
โอ้นี่ให้
อันนี้หมักอันนี้สองเดือนเกือบสามเดือนแล้วนะครับเนี่ย
อันนี้ถือว่าดีมากแล้วเนาะ
ดีดีครับน้ำเราก็น้ำ
แต่ถ้าแต่ถ้าเจ็ดวันถึงแปดวันขึ้นไปก็เริ่มใช้ได้ใช่ไหม
ใช่ได้ครับนี่นี่นี่เห็นไหมน้ำจุลินทรีย์เราก็สามารถเอาไป
อ๋อ โอเค
ลดเอ่ออ่าลดผักได้ลด
ลดผักได้ ให้มันกินด้วย
บ่อมันด้วยนะก็ได้
อ๋อที่มันทำให้บ่อไม่เหม็นใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคครับแค่นี้ครับ